นัตถิกัมมะสมังพลัง แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมย่อมไม่มี สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมและรับฟังรายการ Dhammasabaisabai USA ในวันนี้ วันนี้ทางรายการ Dhammasabaisabai ขอนำเรื่องนิทานธรรมบทในเรื่องของเปรตมาเล่าต่อ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องกูตะวินิจฉยิกเปรต ก็คือเปรตผู้พิพากษาโกง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงได้ตรัสไว้ในครั้งที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่วัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ในอดีตที่ผ่านมาทางรายการ Dhammasabaisabai ได้เดินทางไปที่กรุงราชคฤห์ หลังจากที่ออกจากวัดพระเวฬุวันมหาวิหารแล้ว ก็บ่ายหน้าไปสู่ภูเขาคิชฌกูฏ ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านทั้งหลายที่ได้ศึกษาเล่าเรียนพุทธประวัติก็จะทราบว่า บนยอดภูเขาคิชฌกูฏนั้น ได้มีที่ประทับของพระองค์ท่าน ซึ่งเรียกว่ามูลคันธกุฎี เมื่อย้อนกล่าวมาถึงยอดเขาคิชฌกูฏแล้ว ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่ามีประวัติอันยาวนาน และมีประวัติเป็นที่โด่งดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงพระชนอยู่ ได้มีพระเทวทัตได้ลอบปลงพระชน หรือว่าได้ลอบฆ่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระเทวทัตนั้นก็ไม่ใช่ใคร ก็เป็นพระพิรญาติ หรือว่าเป็นญาติของพระพุทธเจ้านั่นเอง ในวันนี้ทางรายการของเราจะไม่พูดถึงเรื่องพระเทวทัต แต่ว่าทำให้ทางรายการ Dhammasabaisabai ของเรา เมื่อมายืนอยู่บนยอดภูเขาคิชฌกูฏ ได้รำลึกนึกถึงบทเรียนเก่าๆที่เคยได้เรียนมาในธรรมบท ซึ่งครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสว่าในครั้งหนึ่งนั้น มีท่านพระลักขณเถระ ซึ่งเป็นหนึ่งในชฎิลพันคน พร้อมด้วยพระมหาโมคคัลลานเถระได้เดินทางลงจากภูเขาคิชฌกูฏ ด้วยมีความตั้งใจว่าจะไปเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ในบรรดาพระเถระสองรูปนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ท่านได้แลเห็นอหิเปรตตนหนึ่ง จึงได้ทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ หลังจากนั้นพระลักขณเถระไม่ได้เห็นเปรตตนนั้น จึงได้ถามความนั้นกับพระมหาโมคคัลลานเถระ ส่วนเรื่องอหิเปรตนั้นจะมีเนื้อความอย่างไร ก็ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นลำดับต่อไป เรื่องอหิเปรต เปรตผู้มีร่างกายเป็นงู พระบรมศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ทรงปรารภอหิเปรตตนใดตนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะหิปาปังกตังกัมมังเป็นต้น ความพิสดารว่าในวันหนึ่ง ท่านพระลักขณเถระ ภายในชฎิลพันหนึ่ง และท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ลงจากภูเขาคิชฌกูฏด้วยความคิดว่า เราจักเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ บรรดาพระเถระสองรูปนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เห็นอหิเปรตตนหนึ่ง จึงได้กระทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ ลำดับนั้นพระลักขณเถระ ถามเหตุกับพระเถระนั้นว่า ท่านผู้มีอายุ เพราะเหตุอะไรท่านจึงทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ พระเถระตอบว่า ท่านผู้มีอายุ นี้ไม่ใช่การแล เพื่อวิสัชนาปัญหานี้ ท่านพึงถามผมในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด เมื่อพระเถระทั้งสองนั้นเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ไปสู่สำนักพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งลงแล้ว พระลักขณเถระถามว่า ท่านโมคคัลลานะผู้มีอายุ ท่านลงจากภูเขาคิชฌกูฏทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ ผมถามถึงเหตุแห่งการยิ้มแย้มได้กล่าวว่า ท่านพึงถามผมในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ท่านจงบอกเหตุนั้นเถิด พระเถระกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ ผมเห็นอหิเปรตตนหนึ่งจึงได้ทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ อัตภาพของเปรตนั้นเห็นป่านนี้ ศีรษะของมันเหมือนศีรษะของมนุษย์ อัตภาพที่เหลือของมันเหมือนของงู นั่นชื่อว่าอหิเปรต โดยประมาณยี่สิบห้าโยชน์ เปลวไฟตั้งขึ้นจากศีรษะของมันลามไปจนถึงหาง ตั้งขึ้นจากหางถึงศีรษะ ตั้งขึ้นในท่ามกลางลามไปถึงข้างทั้งสอง ตั้งขึ้นแต่ข้างทั้งสองรวมลงในท่ามกลาง ได้ยินว่าอัตภาพของเปรตทั้งสองนั่นแลประมาณยี่สิบห้าโยชน์ ของเปรตที่เหลือประมาณสามคาวุต ของอหิเปรตนี้นั่นแลและของกากเปรตประมาณยี่สิบห้าโยชน์ บรรดาเปรตทั้งสองนั้นอหิเปรตเป็นดังนี้ก่อน บุพกรรมของกากเปรต พระมหาโมคคัลลานะเห็นแม้กากเปรตอันไฟไม่อยู่ที่ยอดภูเขาคิชฌกูฏ เมื่อจะถามถึงบุพกรรมของเปรตนั้นจึงกล่าวคาถานี้ว่า ลิ้นของเจ้าประมาณห้าโยชน์ศีรษะของเจ้าประมาณเก้าโยชน์ กายของเจ้าสูงประมาณยี่สิบห้าโยชน์ เจ้าทำกรรมอะไรไว้จึงถึงทุกข์ขนาดนี้ ครั้งนั้นเปรตเมื่อจะบอกแก่พระเถระนั้นจึงกล่าวคาถานี้ว่า พระมหาโมคคัลลานะผู้เจริญ ข้าพเจ้ากลืนกินภัตที่เขานำมาถวายเพื่อสงฆ์ของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ตามปรารถนา ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พวกภิกษุมากรูปเข้าไปสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต พวกมนุษย์เห็นพระเถระทั้งหลายแล้วรักใคร่ นิมนต์ให้นั่งที่โรงฉัน ล้างเท้าทาด้วยน้ำมัน ให้ดื่มข้าวยาคู ถวายของควรเคี้ยว รอคอยบิณฑบาตการนั่งฟังธรรมอยู่ ในการจบธรรมกถา พวกมนุษย์รับบาตรของพระเถระทั้งหลายแล้ว ให้เต็มด้วยโภชนะมีรสเลิศต่างๆในเรือนของตนของตนแล้วนำมา ในครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นกา จับอยู่ที่หลังคาแห่งโรงฉันเห็นโภชนะนั้นแล้ว ได้คาบเอาคำข้าวสามคำเต็มปากสามครั้ง จากบาตรอันมนุษย์ผู้หนึ่งถือไว้ แต่ภัตนั้นยังหาเป็นของสงฆ์ไม่ มิใช่เป็นภัตที่เขากำหนดถวายแด่สงฆ์ เป็นภัตอันเหลือจากที่ภิกษุทั้งหลายฉันแล้ว อันพวกมนุษย์พึงนำไปสู่เรือนของตนบริโภคก็ไม่ใช่ เป็นเพียงภัตที่เขานำมาเฉพาะสงฆ์อย่างเดียวเท่านั้น ข้าพเจ้าคาบเอาคำข้าวสามคำจากบาตรนั้น กรรมเพียงเท่านี้เป็นบุพกรรมของข้าพเจ้า ข้าพเจ้านั้นทำกาละแล้วไม่ในอเวจี เพราะวิบากแห่งกรรมนั้นในบัดนี้ เกิดเป็นกากเปรต เสวยทุกนี้ที่ภูเขาคิชฌกูฏด้วยผลกรรมที่เหลือในเพราะกรรมนั้น เรื่องกากเปรตมีเท่านี้แต่ในเรื่องนี้พระเถระกล่าวว่า ผมเห็นอหิเปรตจึงได้ทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ ลำดับนั้นพระศาสดาทรงเป็นพยานของพระเถระนั้นตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายโมคคัลลานะพูดความจริง ก็เราเห็นเปรตนั่นในวันบรรลุสัมโพธิญาณเหมือนกัน แต่เราไม่กล่าวเพราะเอ็นดูคนอื่นว่า ชนเหล่าใดไม่เชื่อคำของเราความไม่เชื่อนั้นพึงเป็นไปเพื่อสิ่งมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเหล่านั้น ก็ในการที่พระมหาโมคคัลลานะเห็นแล้วนั่นแล พระศาสดาทรงเป็นพยานของท่าน ตรัสเรื่องยี่สิบเรื่องแม้ในลักขณสังยุต แม้เรื่องนี้พระเถระนั้นก็กล่าวไว้อย่างนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายฟังเรื่องนั้นแล้วจึงทูลถามบุพกรรมของเปรตนั้น แม้พระศาสดาก็ตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า บุพกรรมของอหิเปรต เปรตผู้มีร่างกายเป็นงู ได้ยินมาว่าในอดีตกาลพวกชนอาศัยกรุงพาราณสีสร้างบรรณศาลาไว้เพื่อพระปัจเจกพุทธเจ้า ใกล้ฝั่งแม่น้ำ พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นอยู่ในบรรณศาลานั้นย่อมเที่ยวไปบิณฑบาตในเมืองเนืองนิด แม้พวกชาวเมืองมีมือถือสักการะมีของหอมและดอกไม้เป็นต้น ไปสู่ที่บำรุงของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งเย็นทั้งเช้า บุรุษชาวกรุงพาราณสีคนหนึ่งอาศัยหนทางนั้นไถนา มหาชนเมื่อไปสู่ที่บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้า ย่อมเหยียบย่ำนานั้นไปทั้งเย็นทั้งเช้า ชาวนาแม้ห้ามอยู่ว่าขอพวกท่านอย่าเหยียบนาของข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะห้ามได้ ครั้งนั้นชาวนานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า ถ้าบรรณศาลาของพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่พึงมีในที่นี้ไซ ชนทั้งหลายก็ไม่พึงเหยียบย่ำนาของเรา ในการที่พระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปบิณฑบาต ชาวนานั้นทุบภาชนะเครื่องใช้แล้วเผาบรรณศาลาเสีย พระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นบรรณศาลานั้นถูกไฟไหม้ จึงหลีกไปตามสบาย มหาชนถือของหอมและระเบียบดอกไม้มา เห็นบรรณศาลาถูกไฟไหม้จึงกล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราไปณที่ไหนหนอแล แม้ชาวนานั้นก็มากับด้วยมหาชนเหมือนกัน ยืนอยู่ในท่ามกลางแห่งมหาชนพูดอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าเองเผาบรรณศาลาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ครั้งนั้นชนทั้งหลายพูดว่าพวกท่านจงจับ พวกเราอาศัยบุรุษชั่วนี้จึงไม่ได้เพื่อจะเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ดังนี้แล้วก็โบยชาวนานั้นด้วยเครื่องประหารมีท่อนไม้เป็นต้น ให้ถึงความสิ้นไปแห่งชีวิต ชาวนานั้นเกิดในอเวจีไม่ในนรกตราบเท่าแผ่นดินนี้หนาขึ้นประมาณโยชน์หนึ่งแล้วจึงเกิดเป็นอหิเปรตที่เขาคิชฌกูฏด้วยผลกรรมอันเหลือ พระบรมศาสดาขันตรัสบุพกรรมนี้ของอหิเปรตนั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าบาปกรรมนั้นเป็นเช่นกับน้ำนม น้ำนมอันบุคคลกำลังรีดแลย่อมไม่แปรไปฉันใด กรรมอันบุคคลกำลังกระทำเทียวก็ยังไม่ทันให้ผลฉะนั้น แต่ในการใดกรรมให้ผล ในการนั้นผู้กระทำย่อมประกอบด้วยทุกข์เห็นป่านนั้น ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า นะหิปาปังกตังกัมมัง สัจฉุขีรังวะมุจจิ ทะหันติพาลมะเนวติ พัสมาฉันโนวะปาวโก ก็กรรมชั่วอันบุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผล เหมือนน้ำนมที่รีดในขณะนั้น ยังไม่แปรไปฉะนั้น บาปกรรมย่อมตามเผาคนพาลเหมือนไฟอันเท่ากลบไว้ฉะนั้น